สวัสดีครับท่านผู้ชมรับสู่รายการ Stagflation หนุ่มอันนี้คุณอยู่เกม Farcry 3 part ที่ 5 หรือ 6 วะ น่าจะ 6 นะครับผมก็ รู้สึกไมค์จะติดปากไปนิดนึงนะ รู้สึกกูรำคาญนะครับ เอาออกแป๊บนึง เอ้ย ไปนิดนึง พอแล้ว ก็มาต่อ quest เดิมนะผมก็ ผมเพิ่งรู้ว่าภาพที่ผมเล่นน่ะแม่งปรับภาพ low หมดเลยวะ เพิ่งปรับขึ้นเมื่อกี้เป็น high ครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะ lag มันกระตุกหรือเปล่า นี่ตรงนี้ ไปเลยโอมาเหมืองเก่าเหรอ เหมืองเก่าไว้ที่วาวาไปครับผม fast travel ไป เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นกันยาวๆนะผมไม่รู้จะอัดถึงชั่วโมงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะขี้เกียจอัพอีกแล้ว ไม่เป็นไรเป็นชั่วโมงอัพได้ผม เดี๋ยวก่อนอื่นเราขอเติมกระสุนกัน armor เอาให้เต็ม Quick Sell ด้วย ได้อีก400ร่ำรวยเหลือเกิน ครับผมเมื่อกี้รู้สึกจะเห็นว่าปลดล็อกปืนมานะเพราะว่าผมไปยึดธงมาเมื่อกี้ นี่ไง F1 custom เลยใส่เลยผมใช้ปืนนี่แหละปืนหลักครับผม เพิ่ม magazine จะได้การ์ดรัวๆหน่อย Red Dot เหรอวะ Reflect เหมือนกันนี่ว่ะ อันนี้ sync จะทำให้ความแม่นยำกับแรงเพิ่มขึ้น ไม่เอา Red Dot ครับนี่ แล้วก็ Equip by ใส่บริเวณช่องนี้ช่องแรก แล้วก็ ไอชิปหายปืนเทพเราไปไหนนี่เอ้ยปืนใหม่ เฮ้ยปืนใหม่เพิ่มโผล่มาอีกแล้ว โห 3,000 พอดอง เอาปืนนี้ให้รอดก่อน อีควิกไปช่องนี้ครับผม ปากพร้อมแหลกหรือเปล่าครับแหลกไหมครับ ไม่รู้แหลกหรือเปล่านะครับถ้าเกิดภาพแหลกก็ต้องแก้ตัวกัน part หน้าโน่นแหละครับ โหหน่วงวะครับ ตอนนี้ผมอย่างที่ผมบอกนะผมใช้การ์ดจอ GT 630นะผม ทำให้ภาพหน่วงๆโอ้มันหน่วงจริงนะผมไม่ไหว ภาพมันหน่วงมากเลย ผมปรับให้ดูแล้วว่าตอนนี้ผมเล่นแบบธรรมดาเลยนะเดี๋ยวก่อนไปไหนแล้ววะ เนี่ย มันเป็นไฮหมดเลยอะ ปรับลงมามีเดียมหมดเลยน่าจะไหวอยู่นะครับผมว่านะ โอ้โหปี๊ดเลย โหลื่นเลยอะจริงๆคอมผมรับไฮไม่ไหวจริงด้วยตอนถ้าเกิด cast ไปด้วยนะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ cast ก็น่าจะไหวอยู่ครับผม อีก400 เมตรบริเวณทางนู้นนะผมก็ มันต้องไปทางไหนกันแน่วะขึ้นรถไปแล้วกันเพราะว่าถ้าเกิดไปนู้นจะติดหุบเขาผมเพราะว่าผมไปมาแล้วรอบหนึ่งพยายามจะไปอยู่ไปไม่พ้น ฉะนั้นก็ต้องขับทางนี้ไปครับผม อู้สองหมูกระดงกระเด็นไปหมดอะ ดิฟลงข้างทาง ไม่กระเด็นด้วย นี่ดิฟหน่อยดิฟหน่อย เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมจะถึงแล้ว อดใจรอสักครู่เฮ้ยสะพานอย่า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 นิ่งนิ่งนิ่งค่อยดี นั่นแหละดีมาก ใครสวนมา ขับดีๆขับดีๆขับดี ไอ้แม่งเอ้ยจะถึงแล้วดีมากดีมากเลย เย้วันนี้ขับโคตรดีอ่ะรู้สึกมือนิ่งมากเลย เดี๋ยวเบรก เห็นของ มันอยู่ด้านใต้ว่ะ โอ้อย่าเทไหลเลย เอาภารกิจก่อนดีกว่าเราอัดคลิปอยู่เดี๋ยวเราไม่อัดคลิปอะเดี๋ยวไปเก็บของเลย แม่งใหม่ใกล้ปากมากรอบนี้รู้สึกไม่ดีเลยเอาไมค์ไปไกลๆหน่อยนิดนึงเหอะไม่ไหวมันคัน ผมใช้ไมค์แบบไอ้นั่นเฮดโฟไอ้นั่นอะครอบหัวเอา ถึงแล้ว เฮ้ยแต่ก่อนเข้าไปผมว่าผมเจอของเยอะแยะเลยว่ะ มันอยู่ใกล้ๆมันอดใจไม่ไหวว่ะครับ อือหือ อือหือ สุดยอด โอ้ ถ้ามันมีของให้ขนาดนี้แล้วก็นะ จริงๆถ้าเกิดมีของให้ขนาดนี้วิ่งไปเก็บเถอะครับ จะได้ไม่เป็นภาระอุ้ย นี่ นี่มีทางออกด้วย เฮ้ยไปไม่ได้วะ ขึ้นก่อนครับก็เดี๋ยวมันเริ่มทะเลถลายเริ่มทะเลถลายแล้วมันเริ่มเสียเวลา แต่ดีกว่าเสียเวลาคลิปที่แล้วแหละครับวิ่งไปตายอ่ะ เฮ้ยโอ้โหตกใจนึกว่าไหล แม่งสไลเดอร์ อ้าวโธ่จะปักทำไม ไอเวนเอ้ย เดี๋ยวก่อน ฮึบ red dot ใช้ได้ นี่ก็ใช้ได้ นี่ยิ่งเจ๋งใหญ่เลย แน่ จัดปะ
How the you fucking.
เดี๋ยวเลย รู้สึกว่า ซับไตเติลหาย เฮ้ย ซับไตเติลเปิดไงวะ เดี๋ยวก่อน รู้สึกซับไตเติลหายจริง เฮ้ย ฮะ นี่ซับไตเติล English English ครับผม
You took your time getting here, didn't you? Personally, I'm worried that your heart's not in it anymore. But Chase, don't worry. Look at Keith. Keith just cries all
มันไม่ขึ้นอะไรเลยอะ กำเหอะ ซับไตเติลก็ขึ้นอยู่นะผมว่ามันก็ขึ้นอยู่นะครับ ทำไมไม่ขึ้นวะโอ้ช่างแม่งก่อนแล้วกัน
Actually, it's become a bit of a drag.
Just shut up.
No.
นี่ไงขึ้น แล้ว
I've got a little history lesson for you. Listen up. Remember Zheng He?
ประมาณ ว่า
With his treasure ships out trying to collect riches for the Mings?
ข้างในนี้มันมี สมบัติอยู่อะไรประมาณนี้
Remember him? Yes, Mr. Buck, sir, of course I remember. Answer that like that, right?
มิสบัก
When I ask you a question, answer me back, all right?
จำชั้นอะไร ประมาณนี้
Well, fucking Zheng He, he's got this captain called Lin Kong.
ซัง หีนี่อะไรวะ
And Lin Kong
ลินคองอีกเอา
goes fucking AWOL
มันก็เป็น สมบัติโบราณของอะไรอย่าง
with his ship gold, the Cheng full of Barclays, right? And he settles right here, enslaves all the locals, but Zheng He, ooh, fucking Zheng He, he sinks his little empire in just a few years.
งงดิสัตว์ แปลไม่ออก
What do you think happened to the treasure? Very good question, young Jace, very astute.
ยังไม่ทันถามอะไรเลย
Well, the treasure,
มันถามว่าสมบัติอยู่ที่ไหนอะไรประมาณนี้
nobody knows where it is. It's not on the boat anymore.
มันเหมือนกับมันแพร่มเรื่องว่าสมบัติมีสมบัติอยู่ข้างในนี้อะไรประมาณนี้
Hmm?
ครับผม
And Lin Kong,
แล้วเราก็แบบว่ายังไม่ทันพูดเลยมันถามว่าสมบัติอยู่ ที่ไหน
treasure hunters have been after that crap ever since. Even the bloody Japs tore the island apart looking for it, but nobody knows where it is.
ไม่ใช่ อยู่ในเรือ
So best not dawdle, Chase. Hmm? Chin up. Good luck.
ประมาณว่าให้เราไปหาเองข้างในนี้แหละ ไอชิปหาย มันพูดตั้งนานอะไว้มันบอกง่ายๆคืออยู่ในนี้ครับผม อือหือ ปรับแบบมีเดียมแล้วภาพมันสวยกว่าเดิมเยอะเลยเนี่ย เดี๋ยวผมลองเล่นแบบปรับไฮคนเดียวเดี๋ยวมันคงเป็นอะไรที่รู้สึกสะใจน่าดู คอมมันกากก็ได้แค่นี้แหละครับ เฮ้ย จอหมุนเอง
I'm in a cave-in waiting to happen.
เลื่อนไป หนักชิบหายเลย เฮ้ยมีคนมา มีคนมามีคนมามีคนมาก้มไว้ก้มไว้ ก้มไว้ก้มไว้
Chinese, Japanese, British, everyone's had a piece of this island.
มันไม่เห็นใช่ไหม เฮียแม่งเห็นละ โอ้ยไม่ตายเหรอวะ ตะปูโอ้โห เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะแม่งเฮ้ยพลาดเลยพลาดอย่างรุนแรง เก็บกระสุน โมโนทอฟด้วยว่ะ เราเต็มเหรอเออแม่งเต็มว่ะ ครับผมก็เดี๋ยวเราก็จะ ถึงมันจะรู้ตัวแล้วเราก็ยังซุ่มได้ครับผม เราไม่รู้อยู่ไหน
Find whatever that was.
เห็นยังเห็นยัง
Nothing here. Must be some rebels screwing with us.
เริ่มสงสัยเราแล้วเริ่มสงสัยเราแล้วดีมาก มาดิวะ ไม่มาเหรอ มาจี มาปะ มายัง ปืนแม่งบังอ่ะ โอ้ มันไม่มาครับผมก็ อย่างนี้ดีกว่าครับผม ยังไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่เห็น ยังไม่เห็นอีกตัวหนึ่งเหรอ คุยมึงคนไฟบินเหรอ ไอ้เหี้ย เอาไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้กูอีกเอาชิบหาย โหอีหน้าหมา ครับผมนิ่งๆไว้นิ่งไว้ลูกพ่อนิ่งไว้นิ่งไว้ เป็นกระสุนนานยังวะ หนึ่งศพ หมดครับ สบายไปครับผม เล่นสไนเอาแล้วกันอย่างเงี้ย อ้าวไอชิบหาย แล้วก็ป้องไปแบบเนียนๆนะผมในเมื่อเราอะ เก็บอะไรเพิ่มมาเนี่ย ไม่ยอมไม่ถามกูสักคำมึงเก็บอะไรเพิ่มมาโอ้กระสุนเพียบเลย ทีบ เย็ดเค ระเบิดนี่หว่าสุดยอด ไม่ต้องเปลืองมือเลยครับผม ตะไปไอ้ห่าเอ้ยดีมาก เทคดาวชึบ
Honestly, not in the mood for barbecue right now.
ระเบิดไป2ตัวนั่นแหละดีมาก ไม่เปลืองกระสุนกู เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบๆวะ ไม่น่าใช่ครับผมก็ไปต่อดีกว่า วันนี้เราต้องจบภารกิจนี้ได้โอ้โห ถ้ามึงจะสอดส่องขนาดนั้นนะ
Sniper's gotta take this slow.
หนึ่งศพ เล็งก่อนเล็งก่อน สองศพ ไม่มีแล้วครับ ไม่มีแล้วครับโอเคครับ เฮ้ยเดี๋ยว กูว่าไม่มีว่ะครับ ชิบหายละ แม่งเห็นแล้วครับ หนึ่งตัว มันเห็นแล้วแย่แล้วแย่แล้วแน่2ตัวหมด สบายไป อย่างนี้ก็สบายขึ้นมาเยอะเลยครับผม ยังดีที่คว้าสไนมาเนี่ยเอาแล้วขึ้นยังไงล่ะทีนี้ จะเอาของอ่ะบนนั้นอ่ะ ไม่เอาก็เดี๋ยวว่าแม่งเฮ้ย ควักปืนมาเลยนี่มาเลยมาโผล่มามีกี่ตัว เฮ้ยมีตัวใหญ่ด้วยเชียร์แล้วครับเชียร์แล้วครับเชียร์แล้วครับ เอาเลยไปแดก โอ้มันติคิวเลย ระหว่างที่เรารอมันเข้ามาแล้วก็รูทของรอครับผม ตัวใหญ่ตายปะวะ ตายนี่หว่า แม่นึกว่ารอด มึงถือระเบิดไว้ทำไมวะ ไอ้เง่า โอ้ อย่าเล่นกับไฟครับผม ไม่ใช่ดิอย่าเล่นกับระเบิดครับผมมันไม่ดี อ๊บเดี๋ยวก่อนวันนี้มีอะไร มีสไน ไม่มีนี่หว่าแล้วตรงนี้มันอะไรอ๋อทางไปต่อโถแล้วนึกว่าอะไร ฮะแม่งบั๊กก่อนเนี่ย เขาบอกว่าอย่ายิงไอ้นี่ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดอะ มึงอย่าพีชีพได้มั้ยวะคามิกาเซ่เหลือเกินในพวกเคียเนี่ย
I see that. I gotta bring the roof down.
มองไม่เห็นเลยเลยวะแม่งมืด แกะแดกดิน โอ้ยยิงไม่ทันแล้วจะตายห่าแล้วครับจะตายแล้วอ้าวเฮ้ยล่วง ลงมาตาย เวรกรรมเนาะหาที่แอบลงมาตายเจริญเถอะ เจสันหนอ ก็เดี๋ยวเราจะไปกันแบบ ดอยๆเลยไปกันแบบเงียบๆเลยครับผมก็เดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนี้ แตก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  เผาเสร็จยังเนี่ย จะได้โดกระสุน
I see that.
อ๋อแล้วกดยานมาเนี่ย
Gotta bring the roof down.
ปัดไฟ หินหล่นใส่เว้ยโอ้ไฟไหม้อีกโอ้ยอะไรนักหนากูวะ โอ้ยโทษกระแทกไม้ โอ้มึงมาขนาดนี้มึงบ้าไปแล้วเหรอ จะตายแล้ว ตายแล้ว ปั๊มยา ปั๊มยา มึงจะยิงอะไร มึงจะปามอะไรนักหนาวะ นั่นน่ะ ต้องอย่างนี้ ปืนเอาสไนมาสิ อ้าว ติดอะไรวะ เฮ้ย ยิงไม่โดน
Behind cover! Let's see what you...
มึงจะทำไมวะ แม่งเอ้ย รู้จักไหมมือมีด รู้จักเปล่า รู้จักเปล่า ไม่รู้จัก รู้จัก ไม่รู้จัก รู้จักซะ เก็บปะ อ้าว หาย ถึงเวลาดูกระสุน เฮ้ย อะไร อะไรแบบ มึงเหลือตัวเดียว มึงป้อมปืนหรือเปล่านะ ไม่ใช่นี่หว่า โผล่หัวมา อ๋อ เป็นกระสุน เป็นกระสุน โอ้ ปล่อยมันยิงไปครับ ปล่อยมันยิงไป หมดยัง หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วมากูช่วย ช่วยมา กูช่วย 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 ไอ้เฟลเฮ้ย ไปเถอะ ไปต่อ
Let me try the compass.
เย็ด ไฮเทคสัตว์ yes อลังการชิบหาย ไปเถอะครับ เฮ้ย มันไม่ใช่ตัวเหี้ย มันคือมังกรโคโดโมะ โคโดโมะไม่ใช่ดิ มังกรอะไรวะ โคโมโด มันโคโดโมะมันผ้าอ้อม โอ้ยมั่วจริง
Yeah, this isn't creepy.
เฮ้ย หลังเตา ลงไปก่อน มันต้องมีอะไรให้เก็บแถวๆนี้อย่างแน่นอนนะผม ก็เดี๋ยวดูก่อน หัวเต่าอ่ะ มึงหัวเต่าอ่ะ เฮ้ย ควันขึ้นเลย นี่ก็เต่าอีกตัว แม่งเอ้ย A dead end เปิด
Dead end. Gotta be some way to activate it.
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ถล่มวะเฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ทางไปด้านล่างของจริงครับผม ไอ้พวกนี้คือทางไปเก็บของ แล้วคนอื่นเขาไม่ไปกัน ผมก็จะลองไปดูว่ามันมีอะไรให้เราเก็บนะครับผม ใครทักสกายเรา เราเล่นในยูเพ ใครทักสกายเราบ้าไปแล้ว แล้วกูจะตอบยังไงล่ะทีนี้ เดี๋ยวค่อยตอบแล้วกัน ผมก็ใครทักมาขออภัยในคลิปนี้ด้วยแล้วกัน ไม่มีอะไรเลยอะ ดำน้ำไปดิ เจออะไรเปล่า เจอกล่องมาเฮ้ย กล่อง เจอกล่องอันเดียว เฮ้ย มันตอบไม่ได้เว้ย อย่ามาตะดึงตะดึงมันกดดันนะเว้ย เฮ้ย เชี่ยค้างเลย นี่ก็เต่าอีกตัว กล่อง มันมีแต่กล่องครับผมแถวนี้ ลุย หมดแล้ว เย่ วู้ สไลด์ไปเลย เสียง คุ้นๆ อ๋อ เฮ่เฮ่มึงเฮ่เหรอเก็บ ต้องการหนังเฮ่ทำของพอดีเลย ทำกระเป๋าพอดีไม่ทำเลย ก็เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็นจุดบริเวณที่เราต้องอาศัยความกล้าเชี่ยค้างคาว อาศัยพลังและแรงกาย เฮ้ยเฮ้ยโหเกือบแล้วเกือบล่วงแล้วเฮ้ย แย่ทำ ไอ้เฮ่ เสียงอะไรวะ โอ้ยกอง เสียงอะไรวะ สยองไอ้สัตว์เสียงอะไรวะ โอ้โห ซึ้งเลยเสียงอะไร เปลี่ยนแม็กก่อนกันพลาด ไปครับวิ่งไปครับไม่มีเสียงอะไรแล้วครับผม ตอนนี้ก็
Why do I get a bad feeling about this?
มันทำงานได้จริงเหรอไอเนี่ย ไอลิฟเบดไอเวลิฟเวนเนี่ยฮะ ผมว่าเดี๋ยวสักพักไม่ต้องถล่มครับเชื่อผมดิคุณเชื่อผมปะ นับ3 2 1กึ่ง ไม่ใช่แล้ว อึ๊บ โอ้ยล่วงล่วงเหี้ยล่วงเฮ้ยเฮ้ย ไม่ตายปะไม่ตายอ๋อไม่ตายนี่หว่านึกว่าต้องกดอะไรไม่ต้องกดใช่ไหม โอ้ยทับขา ขาไม่หักเหรอวะ เฮ้ย โอ้โห ตายแล้วมึงเอ้ย
Well, not getting out that way.
เย่ เฮียงู เว้ย มันตายตั้งแต่นัดแรกแล้วนี่หว่า เฮ้ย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 โอ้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 โห โทษโทษโดดไม่พ้น โอ้ อะไรวะ เอาใหม่นะครับผมก็ งูอ่ะมึงไม่พลาดแบบเมื่ออีรอบที่แล้วแล้ว เหยียบซ้ำด้วยเอา ต้องโดดยังไงวะครับ โดดอย่างนี้เหรอ โอ้โห ลงมาหน้าสั่นเลย ทางไหนต่อแล้วนะทางนี้แล้วกัน เดี๋ยวโดดเลยเอา ว้าว โอ้ อีกแล้วเหรอมึงไม่เลิกเหรอมึงไม่จบใช่ไหมไอ้ห่าเนี่ย เฮ้ย ทำไมฟันไม่ได้วะ เป็นอะไรวะเมาส์เป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยเมาส์ร้อนนะ แล่เนื้ออีกเอาอีกเอาเยอะๆไม่ค่อยได้เจอ ผมหายตัวนี้ไม่ค่อยเจอจริงๆ อะไรอ่ะ เฮ้ย คืออะไรวะ อ๋อขอบมัน
And another piece of the compass.
ไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ยโอ้พังพังพัง ชิบหายละ
This place is coming down.
เอ้ยเอาค้างเอาชิบหายแล้วเอา ดึงออกมาดีพังเลยเหรอวะ หุยไม่ แล้วเดี๋ยวมันไฟมันลามหินได้ยังไงเอ้าไม่ใช่หินนี่หว่ามันไม้นี่หว่า อุ้ยระฆัง จะรอเฮียอะไรเลยเจสัน มึงจะบอกกูให้กูวิ่งอีกเหรอมึงต้องบอกกูวิ่งได้ไม่ต้องบอก เฮ้ย โอ้ยพัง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  พังพัง พังหมดแล้วพังพังเออพังให้หมดไปเอาเลยเต็มที่เลย เฉยเขียวแม่งร่วงว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเจสันสับตีนมา โอ้ยคานเลยทีนี้ แสงอีกแล้วฟ้าเหลืองเอ้ยฟ้าขาว ขาวอีกแล้วผมแม่งเอะอะขาวเอะอะขาวทีเลย ส่วนใหญ่จะเจอผมว่าไอ้บั๊กมันยืนอยู่ข้างหน้าแน่เลย นั่นกูว่าแล้ว
You put a tracker on me, didn't you?
Well, you're my favorite pupil. Hmm?
Hey, stay away from me.
ไปไกลๆจากกูเหมือนกับว่าเรารู้แล้วว่า
You're calling the shots now?
ไอ้ห่านี่มันหลอกเราครับผม
Is that what you're doing? Hector, apparently I'm no longer calling the shots, so dismantle everything and
มึงหลอกกูเห รอ
get Keith open from there, cut the chair, will you?
Wait, wait!
Hold on. What was that, mate?
You're calling the shots.
นายพูดดิฉันยิงนายแน่
Hector,
มีข่าวใหม่อ่ะ
good news.
เขาเปลี่ยนใจแล้วอ่ะ
Apparently I'm back in charge.
อะไรประมาณนี้หรือเปล่า
Yes, don't get Keith.
ถ้าเกิดสรุปในเรื่องทั้งหมดเลยที่ถ้าเกิดแบบแปลมาจริงๆแล้วผมก็ ประมาณว่า
Any closer to finding me knife yet?
เราโดนไอ้เนี่ยมันรู้อยู่แล้วว่าตรงไหน
Hmm?
Almost there.
ของตรงไหนอยู่ตรงไหนอะไรประมาณนี้ แต่ว่ามันให้เราเข้าไปเอาอ่ะเพราะ
Almost there, sir.
ว่า
What, are you serious?
มันอันตรายอะไรประมาณนี้หรือเปล่า
All right, almost there, sir.
มันก็ว่ามันรู้อยู่แล้วทุกอย่างอะไรอยู่ตรงไหนออกทางออกตรงไหนอะไรประมาณนี้แต่ ว่ามันให้เข้าไปเอา
Go on, put the compass piece in.
เองครับผมประมาณนี้ ประกอบด้วยกันวิ่งวิ่งหูแสบตาว่ะ
Right then. I'll sod off then, shall I? Keep safe.
ไปต่อ น่าจะจบแล้วมั้งนะ น้ำเขียวอ่ะ อ๋อไม่ใช่โอ้โหแสบตา แต่ก่อนอื่นเนี่ยนะ มันจะไปไหนต่อล่ะทีเนี้ย วาร์ปไปเลยแล้วกัน ทางไหนนอโน่นโน่นทางโน้นทางโน้น ทางนี้ครับผม แล้วก็บริเวณที่ใกล้สุดก็จะเป็นอามานากิหรือเปล่า น่าจะใช่ อามานากิที่ใกล้สุดแล้ว โอเค ไปอามานากิครับผม เย่ เย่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  ไปดิไปดิเร็วๆรีบๆไปจะได้ไปเล่นเกมอื่นต่อคนกำลังรีบๆอยู่ แต่ก่อนอื่นที่จะทำเลยก็คือต้องเติมกระสุนครับผมก็กระสุนเป็นสิ่งที่จำเป็นในชีวิตนี้มากถ้ามึงขาดกระสุนมึงไม่รอดหรอกครับ Quick Sell ต่อไปก็มางาน up skill นะผม skill ที่อัพได้ก็เป็นพวกนี้ใช่ไหม Grenade Takedown จับแล้วเคลี้ยงระเบิด บุ้ม ฟันแล้วกดอ๋อ takedown แล้วกดไอ้นั่น แล้วก็รู้สึกว่าเมื่อกี้จะเก็บไอเนื้อโคโดโมะได้เยอะมากอ๋อนี่ไงอัพพอดีเลย เอ้าเนื้อทาปี้นี่ว่ะช่างแมงได้เหมือนกัน ดิงโก้ Flamethrower เนื้อโคโดโมะเอ้ยเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้อัพได้เท่าไหร่วะ โท อันนี้ละกัน บัตรโคโดโมะเยเด้โคโดโมะสีเลือด มึงจะเท่ไปไหนวะ นี่ ทางไหนวะ ออกทางนี้นี่วะปะต่อ เนื้อโอ้ทางอีกประมาณ800 เมตรมึงมาตาถนนใส่กูอีกกูแน่นอนเลยนั่นไงเชี่ยน่ากลัว ทางไหนวะ ทางนู้นมันไม่มีรถไปนะเว้ยเฮ้ย อ๋อไปก็ไปวะ ไต่เขาครับไต่เขาลูกนี้ รอบเดียวอย่างงี้อีรอบเดียวอะไรตอบตัดถุยไต่เขาเดียวอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็ถึงแป๊บหนึ่ง บอกแป๊บหนึ่งกี่ทีมันไม่เคยแป๊บเลยแม่งเป็น10 นาทีทุกทีเลยไอ้วิ่งเนี่ย ขึ้นยังไงขึ้นนี้ได้ปะวะได้จะได้ มักง่ายแก ไม่น่าได้วะครับ อุ้ย ต้องอ้อมเขาอีกโอ้ ไกลชิป แกเน็ตพร้อม เสียงอะไรเสียงแห่งการต่อสู้ อีก600 เมตรที่ผมตรงไปครับ เอ๊ะ เฮ้ยนั่นรถหรือเปล่าวะ เฮ้ยแหลกอะมันแหลกมันค้างมันไม่แหลกมันค้างเลย เดี๋ยวขอแล้วสักครู่นะครับผม แหมถ้าเกิดไม่ออกไปดูเมื่อกี้ก็ไม่รู้จริงนะผม แม่งเอ้ย ไอ้ฟาร์บอะมันกลายอัดเป็นกับ4 นาทีแล้วมันตัดทีหนึ่งครับผมก็เดี๋ยวผมต้องไปแก้มันก่อนผมยังไม่ได้วิธีแก้ยังไง แต่ตอนนี้ปรับ full screen ก่อนให้เต็มจอก่อนไอ้กดชิปหายกดผิดเอาใหม่ แล้วผมก็เดี๋ยวเราเดี๋ยวไปภารกิจที่จบเลย เฮ้ยทำไม map มันเล็กไปวะ โอ้ดูยาก ตอนนี้เราไปโดรถเข้ามาครับผม แล้วก็มีคนพ่วงท้ายเรามาด้วยครับผม อ้าวชน ครับผมก็จะถึงแล้ว ลงเลย เห็นไหมพาคนไปด้วยเยอะแยะเลย <laughs> เยเด้
Watch it! Look out!
เนี่ยเรียกพวกโอเคเราไม่สนใจครับเราไปหาบัค เฮ้ยบัค เย้ตอบสนองตอบสนอง
Compass points down the hill.
มีอะไรอยู่ใต้นี้กันเหรอ
Oh, hello. Oh, that's too bad. History time.
ฮะ
Captain Lin Kong's tomb.
กัปตันลินชอง
And legend has it that this guy, he went all pharaoh, got the locals to build him one before Zheng He came along and sank his little empire.
ได้ทิ้งสมบัติ อะไรประมาณนี้ ไว้ที่ด้าน ล่างนี้ถุยมึงแปลมึง ไม่รู้เรื่องครับผมไม่รู้เรื่องมัน แปลว่าอะไร
Nobody knew where the tomb was. But
ยิ่งแปลยิ่งงง
my guess is,
แต่เครื่องกับฟ้ามากเป็นอะไรไม่รู้
Bon voyage, mate.
No problem, I can make that.
I can make it ว่าไงให้เราลงไปสินะ ครับผมเดี๋ยวไว้ต่อกัน part หน้าเพราะว่า part นี้มีปัญหาเรื่องการอัด Frap นะผมก็เดี๋ยวไว้เจอกัน part หน้าครับผมก็ part นี้ก็สั้นนิดนึง bye แล้วเจอกัน